คุณจิ๊บถ้าจำไม่ผิดว่าเคยมีปัญหาแบบ เป็นผื่นภูมิแพ้ แบบซักผ้าไม่ได้สามีต้องเลี้ยงลูกแทนย้อนเล่าให้เราฟังอีกนิดนึงว่าอาการที่เป็นตอนนั้นเป็นอะไรแล้วรุนแรงแค่ไหนครับ
เอ่อตอนนั้นมันจะเริ่มจากการเป็นตุ่มน้ำใสๆค่ะ ที่ใต้ผิวหนังบริเวณเอ่อนิ้วมือก่อน
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็เอ่อ ผิวหนังจะเริ่มหนาขึ้น
ครับ
แล้วก็ตุ่มน้ำนั้นก็จะแตกเป็นหนอง
อืม
แล้วก็จะลามมาที่เท้า อาการเดียวกันเลย
คือเริ่มจากเป็นง่ามนิ้ว แล้วก็เริ่มมาที่ที่ปลายนิ้วด้วย
ปลายนิ้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมาที่เท้า
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะปะทุทั้งตัวเลย
อ่าฮะ
เป็นผื่น
เป็นผื่นเป็นปื้นใหญ่
เป็นเป็นเหมือนแบบภูมิแพ้ค่ะ เป็นผื่น
ๆเป็นผื่นขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
คันไหมฮะ
คันมากค่ะ
โอ้โหคันมาก
คันจริงๆ
อ่าฮะแสบไหมเวลาโดนน้ำโดนอะไร
เออเจ็บค่ะ
เจ็บ
เราจะไม่อยากเดินเลย
อ๋อฝ่าเท้าก็ขึ้นเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
พอเดินแล้วมันจะเจ็บมาก เราก็จะต้องหาถุงเท้าใส่
อืม
แล้วก็ใส่ถุงมือด้วย เพราะว่าตอนนั้นมีลูกก็กลัวว่าแบบไม่รู้ว่าใช่ค่ะ
จะติดลูกไหม ซึ่งถ้าทีมงานมีภาพเนี่ยเธอมีภาพเมื่อสมัยก่อนที่ที่เป็นอย่างรุนแรงเนี่ยเท่าที่ผมจินตนาการในจินตภาพเนี่ยยังจำได้เลยนะฮะรุนแรงมากๆ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นอะไรฮะ
ตอนนั้นคุณไปหาเอ่อแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับผิวหนัง
ครับ
หมอก็ค่อนข้างจะงงว่าว่าเป็นเพราะอะไร
อืม
ก็มีการเจาะเลือดทุกอาทิตย์
ครับ
แล้วก็ส่งผลตรวจเลือด
อือฮึ
ก็ไม่ไม่ไม่พบว่าเจออะไรอะค่ะ ซึ่งคุณหมอก็ก็กรุณาจ่ายสเตียรอยด์มาให้
คือไม่ได้ระบุว่าเป็นโรคอะไร
ใช่ค่ะ
แต่จ่ายสเตียรอยด์ซึ่งคุณหมอก็บอกใช่ไหมฮะว่าเป็นสเตียรอยด์
ใช่ค่ะ
อ่า
มาลองกินดูก่อน
ทั้งกินและทาหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นนะคะ จากห้าสิบห้าเป็นหกสิบห้า
ห้าสิบห้าเป็นหกสิบห้า
แล้วก็ทำท่าว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อย
อันนี้ฤทธิ์ของยาใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็เป็นฤทธิ์ของสเตียรอยด์อะค่ะเพราะสเตียรอยด์นี่ทำให้ไขมันพอกลำตัวและทำให้เกิดการบวมน้ำเพราะฉะนั้นก็น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้น
อืม น้ำหนักขึ้นเรื่อยๆบวม
ๆ ใช่ค่ะ
แผลที่เป็นก็ไม่หาย
ก็ไม่หายใช่ค่ะ
ไม่ดีขึ้น แล้วใครบอกยังไงฮะว่าบิมมันจะช่วยได้
เคยอ่านวารสารทางการแพทย์ค่ะ
อืม
ว่าตัวมังคุดน่ะมีฤทธิ์ในการช่วยแผลที่ มีอาการอักเสบ
อืม
แล้วก็เลยลองเข้าไปในอินเทอร์เน็ต ก็เลยเจอตัวบิมค่ะ
นั่นมันเป็นความรู้แบบภูมิปัญญาโบราณโบราณเลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเคยอ่านมา
แล้วเชื่อเหรอฮะว่าของแบบนี้จะใช้กับตัวเราได้เราไปหาหมอแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันสมัยใหม่แล้วเนี่ยยังไม่ดีขึ้นเลยนะ
แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วค่ะ มันเป็นมาสองปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อหมดหนทาง
แล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมาเลย
สองปีกับความทรมานแบบนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห อ่ะ
มันนานมากค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เลยลองเข้ามาที่นี่แล้วก็ลองปรึกษาดู
อืม ครับตอนตอนแรกที่มาเนี่ยเอาเอาแผลเอาลักษณะของผิวให้อาจารย์ดูไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วอาจารย์บอกว่าเป็นอะไรฮะ
เอออาจารย์แนะนำตัวน้ำมังคุดค่ะ
อือหือ
แล้วก็เป็นบิมสีเขียว
อือหืออาจารย์พิเชษฐ์หรือว่าอาจารย์อภัยเป็นคนเห็นท่านแรกครับจากอาการของคุณจิ๊บฮะ
ครับ เอ่อตอนนั้นคือมีความเข้าใจว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ
อืม
ซึ่งเกิดขึ้นจาก ที เอช สอง มีสูง
ครับ
เราก็มีความตั้งใจว่าจะให้เพิ่ม ที เอช หนึ่ง เพื่อจะไปลด ที เอช สอง นะครับไอตัวแคปซูลสีเขียวมันทำหน้าที่ตรงนั้นได้ ส่วนน้ำมังคุดแน่นอนชัดเจนนะครับว่ามันลด
ครับ
ทั้ง ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด
อืม
แล้วก็เพิ่ม T regulator นะครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วก็ยังไปเพิ่ม ที เอช เก้า ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวที่จะสร้างเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้มีความสามารถมากขึ้น
ครับ
นะครับ ผมเชื่อว่ากรณีของคุณจิ๊บเนี่ยตัวที่ทำให้อาการดีขึ้นมากๆเกิดขึ้นจากการใช้น้ำมังคุดนะครับซึ่งไปลดอาการภูมิแพ้ไม่ว่าภูมิแพ้จาก ที เอช หนึ่ง มากไป ที เอช สอง มากไปหรือ ที เอช สิบเจ็ด มากไปนะครับไอ้ตรงนั้นคือตัวตัวหลักนะครับ
อือฮึ ครับ
ส่วนแคปซูลสีเขียวก็อาจจะไปช่วยทำให้ เสริมกับแคปกับน้ำมังคุดนะครับตัวหลักที่ทำให้ดีขึ้นคงไม่ใช่แคปซูลสีเขียวตอนนั้นนะครับ
อืม เป็นน้ำมังคุด
ถ้าหากว่าณวันนี้ผมจะแนะนำใหม่
ครับ
ผมก็จะบอกว่าใช้น้ำมังคุดควบกับแคปซูลสีชมพูนะฮะแล้วก็ใช้ใช้ไม่ต้องใช้เยอะด้วยนะใช้แค่สองเม็ดแล้วก็น้ำมังคุดวันละซอง
อืม อือฮึ
แล้วคุณจิ๊บก็ไม่ต้องใช้เวลาเป็นเดือน นะฮะกว่าจะหายถ้าผมจำจำไม่ผิดนะฮะ
อ่าฮะ ครับ
คือผมผมมาวิเคราะห์รายกรณีคุณจิ๊บบอกว่าใช้เวลาเดือนกว่าเดือนกว่าจะดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราใช้สูตรเป็นสีชมพูและน้ำมังคุดผมว่าสองอาทิตย์น่ะ
อ๋อ
ก็น่าจะโอเคเลย
อ่า อ่าฮะ
ครับ
จริงไหมฮะตอนนั้นใช้เวลา
เป็นเดือนค่ะ
เป็นเดือนก็ยังดีกว่าสองปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะเพราะว่ามันยังมีหวังว่ามันจะดีขึ้น
ใช่ไหม
ในเรื่องของ
แสดงว่าวันแรกๆช่วงแรกๆที่เริ่มทานดื่มน้ำมังคุดตอนเช้า
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแคปซูลทานตอนไหนฮะ
เช้ากลางวันและเย็นค่ะ
อ๋อพอดื่มน้ำทานอาหารเอ่อดื่มน้ำเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยแคปซูล
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทานอาหารตามปกติ
แล้วก็ทานอาหาร
เช้ากลางวันแล้วก็เย็น
ใช่ค่ะ
วันสักวันที่เท่าไหร่ถึงรู้สึกได้เลยว่ามันมีปฏิกิริยาหรือมีผลเพราะว่าผมเชื่อว่าคนไทยอยากรู้อย่างเงี้ย
ประมาณ
คือมันปุ๊บปั๊บมันต้องเห็นผลทันทีอะไรเงี้ย
ประมาณ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
เออถูกต้องไม่ใช่ปุ๊บทันทีเห็นผลเพราะว่าผลิตภัณฑ์เราไม่ใช่ยานะฮะมันไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ทันทีหนึ่งสัปดาห์
ใช่ค่ะ ปะทุหมดเลยทั้งตัวค่ะ
อุ้ย
แบบเหมือนจะแตกเลยอะแบบ ผิวใต้ผิวหนังนี่คือแบบน้ำน้ำน้ำเหลืองอะค่ะออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เริ่มเริ่มสงสัยไหม <laughs> ว่าอาจารย์เอาอะไรให้ฉันกิน
เริ่มสงสัยค่ะแต่ว่าก็ทดลองกินเหมือนเหมือนเดิมต่อไป
ก็ยังฝืนกินเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อาจารย์จะ
คือต้องต้องต้องขออภัยคุณจิ๊บอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นตอนนั้นเป็นผู้มีความรู้น้อย
ครับ
ไม่รู้ว่าไอ้สีเขียวมันจะทำให้ปะทุขนาดนั้น
อ๋อ
นะครับ ตอนนั้นเราก็คิดว่ามันจะลดอาการอักเสบได้ลดอาการของ ที เอช สอง ที่มากเกินไปได้แต่ตอนหลังเราถึงมาพบว่ามันเพิ่ม
ครับ
ที เอช สิบเจ็ด นะในแคปซูลสีเขียวเนี่ยแล้วก็เพิ่ม
ครับ
ที เอช หนึ่ง แต่ในกรณีนี้ถ้ามันเพิ่มตรงนั้นก็หมายความว่ามันเพิ่มความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่อาจจะมีอยู่ในร่างกายถ้าเกิดมีการติดเชื้อมีการแพ้อะไรอยู่ในตัวด้วยซึ่งเกิดการติดเชื้อนะตัวนี้มันก็จะช่วยจัดการ
อืม ครับ
แต่ตัวที่จะทำให้อาการภูมิแพ้นั้นลดลงก็อย่างก็เรียนยืนยันว่าคือน้ำมังคุด แล้วก็จะลดลงชัดเจนนะลดลงชัดเจน
อืม อืม ครับ
ไม่ว่าแพ้อะไรก็ตามนะโรคแพ้ภูมิตัวเองทุกชนิด
อืม
น้ำมังคุดจะช่วยจัดการได้
ครับ
นะครับ น้ำมังคุดของเราถ้าหากว่าทานวันละหนึ่งซอง เป็นเวลาสิบห้าวันนะฮะ
อืม
เราก็จะพบว่าจะมีภาวะ ที เอช หนึ่ง มากกว่า ที เอช สอง แต่จะเห็นว่า ที เอช หนึ่ง มันไม่ได้เพิ่มนะฮะ ที เอช หนึ่ง มันลด
ครับ
นะฮะแต่มันลดน้อยกว่า ที เอช สอง
อืม
เพราะฉะนั้น ที เอช หนึ่ง เด่นกว่า ที เอช สอง ภาวะอย่างนี้ก็ช่วยลดอาการแพ้ภูมิตัวเองได้เอ่อนอกจากนี้ ก็จะไปลด interleukin สิบเจ็ด
อืม
นะซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบนะฮะเพราะฉะนั้นอาการอักเสบที่มีอยู่ก็ลดลง
อักเสบ ครับ
แต่ในช่วงวันสองวันแรกเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าไอ้ ที เอช หนึ่ง มันอาจจะลดไม่ชัดเจนเท่าไหร่
อืม
แล้วไปกินแคปซูลซึ่งเป็นตัวที่ทำตรงกันข้าม
อืม
ทำตรงกันข้ามนะฮะมันก็เลยไม่ฉมังเท่าที่ควรนะฮะ
อืมทุกวันนี้ไม่มีอาการที่จะมารบกวนแบบบ่อยๆนานๆที
ใช่ค่ะ นานๆทีค่ะแล้วก็หายได้เอง
แล้วก็หายได้เองด้วย
ได้ค่ะ
นะครับด้วยแคปซูล
ค่ะ
สีเขียว
สีเขียวค่ะบิมสีเขียววันละสองเม็ด
วันละ วันละสองเม็ดนะครับซึ่งก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ตอนนี้คนโตสิบขวบค่ะคนเล็กหกขวบ
โอ้หกขวบแล้วนะครับเห็นบอกว่าอะไรทำให้ผิวหน้าสวยใสขึ้นด้วยเหรอฮะ
เอ่อตอนนี้มาทดลองผลิตภัณฑ์ของของ Asian Life อะค่ะเป็นตัวครีมเซรั่มอะค่ะ
อืม อืม เพื่อเพื่อจะพิสูจน์ว่าอะไรฮะ
เพื่อ <laughs> คือใบหน้ามันจะมีริ้วรอย ขึ้นตามแบบพวกเอ่อตรงหางตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตีนกานะฮะ
นั่นแหละค่ะ
เออ แหมไม่ผมไม่ไม่ไม่ใช่คำไม่สุภาพนะฮะตีนกาแหละฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เลยลองทดลองใช้ดู
อืม
เอ่อปรากฏว่าหน้าก็ยกกระชับขึ้นแล้วก็หน้าใสกระอะไรพวกเนี้ยค่ะก็บางลง
จางลงด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อคือมาครบครบสูตรเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
กะฝากชีวิตไว้กับอาจารย์พิเชษเลยป่ะฮะ
ทุกอย่างแล้วค่ะ
<laughs> ต้องบอกว่าอาจารย์ต้องต้องช่วยดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะฮะ <laughs> จากกรณีนี้เนี่ยฮะก็ถือว่าได้ครบองค์ประกอบ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความสนใจจากจุดเริ่มต้นเรื่องของมังคุดนะ
ใช่ค่ะ
จากภูมิปัญญาของไทยเรานี่แหละนะครับจนทุกวันนี้ไม่ว่าจะร่างกายเอ่ยผิวพรรณเอ่ยส่งผลดีหมดเลย นะครับเอาละครับขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณจิ๊บครับ